อุ้ยหลังนี้ถึกแล้วครับผม นี่ถึกแล้วครับพี่น้อง ถึกแล้วครับพี่น้อง นี่ ถึกแล้วครับผม อุ้ยหลังนี้ก็ถึกครับพี่น้อง เลี้ยงหลังเลยครับผม ถึกถึกถึก ถึกแล้วถึกแล้ว นี่นี่
ราคา
<laughs> ถอนหลัก ถอนหลักครับพี่น้อง ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ ก็ได้เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิป สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มาพ้อกับผมคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้ครับบ่าวหนูอีสานคนไกลบ้านครับพี่น้อง มื้อนี้จะพามา ใส่บ่วงหนูคือเก่าครับ ทหารว่า เห็นขวยไว้ดิ เห็นขวยไว้หลายครับพี่น้อง
ไวไล
บ่วงกันคือเก่าแล้วครับนี่ประมาณ70หลังครับมื้อนี้ บ่วง70หลัง มื้อนี้บ่มีโอครับพี่น้อง ไปครับผม หาคากับเขาวก่อนครับ ไปครับนี่ใส่ขึ้นไปนี่ครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง
โอ้ค้างอีกเงินมันติดแดงแล้วเป็น
ไปบ่วงนี่
แฟนใหม่ก่อนนะ นี่เจ้ายังบ่แตกบ่แม่นติ
ใส่
นี่แหละ
มันจะใส่เกียร์อยู่บ่
บ่
บ่
มัดน้อย
หลังอย่างก็ใส่ หนูลงมากินน้ำแล้ว มันใส่แตะมัดใหญ่นึงเนาะ
ใส่ไม่ซื้อ
มัดใหญ่ใส่บ่เบิด
ใส่ไป ไปเรื่องงาน
เดาเลย
รู้เยอะ
ตั้ง
มีทางลงไป ตามมา
ไปครับพี่น้องขออนุญาตใส่บ่วงก่อนนะครับเนาะ มื้อแลงยังสามารถลุ้นนำกันครับสิหมานบ่ ไปครับผม สวัสดีตอนแลงๆครับพี่น้อง ไปครับแลงนี่ ไปลุ้นนำกันครับผม สิหมานบ่ ยังมีฮอยพันซื่อๆครับพี่น้อง โอ้ยหลังนี้ถึกแล้วครับผม นี่ถึกแล้วครับพี่น้อง นี่อุ้ย ถึกแอวครับผม นี่ ตัวบ่ใหญ่หรอกครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตปลดบ่วงนะครับ นี่ครับผมพี่น้อง นี่ แต้มแรกครับ แต้มแรกครับพี่น้อง นี่ครับ มันๆครับผม ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับผม บ่ถืกครับ ถืกแล้วครับพี่น้อง นี่ ถืกแล้วครับผม นี่ อุ้ย นี่ครับ มันหมานครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่ มันหมานครับ มันหมานครับ มันหมาน โอ้ย หลังนี้ก็ถืกครับพี่น้อง เลี้ยงหลังเลยครับผม เอ้ย นี่ครับ เลี้ยงหลังเลยครับผม นี่ เลี้ยงหลังเลย เลี้ยงหลังเลย นี่ อึ๊บ โอ้ย มันหมานครับพี่น้อง นี่ครับ หมานครับผม แจ๋วครับแจ๋ว ถืกเลี่ยงหลังเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งให้เลยครับเด้อพี่น้องเด้อ ก็ได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิป ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไปครับผม ไปลุ้นกันต่อ อันนี้เพิ่น
ถึงบ้าน
ฮะ บ่ เงียบอยู่ดิ ป่านี่ ทางค่ำ บ่เห็นหนูจักโตเลยติ
หลักล่มนะครับ
ฮะ อุ้ย ถึกแล้วครับพี่น้อง อุ้ย นี่ครับ นี่ จับหาง จับหาง โอ้ย จับ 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 สิหลุด
โอ้ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาหำโป่ง
โอ้ วายุหลักไทย
ฮะ
หลักล่มนะ
ดึงข้อหลุด
โอ้
เป็นจั่งใด คือบ่ เฮ้ย นี่ครับพี่น้อง
หลักล่มนะครับ
ห้อยถืกเต้นเว้นไปเลยนะ นี่ ดึงไว้เลย ไปเฮ็ดเล่นไหม กัดเอามือดิ นั่นละ
โอ้
อุ้ย หลุดพอดี นั่นละ พอดึง
มากะหลุด ตายไปยังสิละ
มันลวดเสียน้อย นี่ครับ มันๆครับพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ๆครับผม โอ้ หนูท้องขาวกับหนูท้องขาวใหญ่ดอกครับพี่น้อง เฮ้ย แจ๋วครับ ไปใส่ถุง ไปลุ้นกันต่อครับผม ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง แลงนี้สิมีจักแต้มครับผม ไปครับผม ถืกบ่ ไปครับพี่น้อง อุ้ย นี่ครับพี่น้อง ถืกแล้วครับผม นี่ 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 อุ้ย นี่ครับ ถืกแล้วครับพี่น้องครับผม ขออนุญาตปลดหนูก่อนครับ เกือบเป็นถอนว่ะ นี่ครับผม มันหมานครับ หมานครับ หมานหมาน ถืกบ่ เอ๊ะ ตัวปะ ใส่คนละทางครับพี่น้อง หลังนี้ หลังนี้เงียบครับผม หลังพุ้นเป็นจังไดเนาะพี่น้อง เงียบครับ ทางพุ้นว่าติดแล้วครับพี่น้อง ใส่ละ ตัวใหญ่บ่ อุ้ย โอ้ ย่างใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ย คุบ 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 จับหาง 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 จับหางแหม นี่ จับหาง นั่นละ นั่นละ แจ๋วเลย เฮ้ย มันหมานครับผม
ใส่อยู่ปากฮูเลยครับ
ฮะ ปากฮูเลยเห็นบ่ ใส่หน้าฮูเลยครับผม มันหมานครับพี่น้อง
เอาขี้เหงื่อเข้าไป เอาขี้เหงื่อเข้าไปใช่ไหม หำโป่งเลยอะ ตกเลยนะ
หำโป่ง เรียกว่าหำโป่งครับพี่น้อง
ก็หัดคอจนอันนี้
หน้าไข่เลยวะ
โอ้
เออ เอาลงไว้ซั่นก่อนก็ได้ ไว้ซั่น นี่ มันหมานครับผม ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับผม ถืกแล้วบ่ ไปเบิ่งครับพี่น้อง ถืกอีกแล้ว ทหารมาถืกอีกแล้วครับผม ไป อี จับหาง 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 อี ย่านจะดีนี่ จับคุบปั๊บเลยมั้ย ถืกคอบ่ นั่น เห็นบ่ บ่มีถืกยาวเด้ ถืกแต่คอล้วนๆ
นี่ นี่ครับ
อุ้ย หมานครับพี่น้อง เฮ้ย แรงนี่หมานครับผม เป็นหยังไงคือดึงคัก
มีการวางมันขาด
ดูแล้วมั้งไง นี่ ดีไฟเนี่ย เออ เหลี่ยมตาวะ นี่ครับพี่น้อง เอ๊ะ เอ๊ะ กองทัพเรือ เออ ทหารมาดักหนูครับพี่น้อง ได้กินหนูสมใจเลยเที่ยวนี้
มาแล้ว มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับผม ไปครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม ถืก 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 ถืกแล้ว ถืกแล้ว นี่ครับพี่น้อง บ่ติงว่ะกู นี่มาเอา นี่ นี่ นี่
โอ้
ถืกแอว ถืกแอว ระวัง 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 จับหาง มันต้องเอาอันนี้ตี เอามีดตีเอา เอา ตีหัว ถืกหางครับพี่น้อง แล้วก็ถอน เอา ตี พุ่นตัวหนึ่งฮ้องอยู่พุ่น นั่นละ เอามันแห้งๆ อยู่ มันเป็นจะอยู่อยู่ ป้า ปลดเอา แม่นว่าอยู่ไปน่ะ ไปจับมันกัน มันครับพี่น้อง
เจ้าใส่น้อย
ฮะ เออ ใส่หน่อย ถืก ยังไปถืกแอวเฉย นี่ครับ
หนูแม่
หนูแม่ มันๆ ครับพี่น้อง แลงนี่มันๆ ครับผม นี่ ไปใส่ นี่
ตัวงาม
ทหาร กำลังงามเลย ไปครับผม ไปครับ ถือว่าหลัง มิดซีรีครับ ไป มาครึ่งทางแล้วครับพี่น้อง โอ้ ใหญ่พุ่นมั้งบ่วง ไปครับ ไปครับ แม่นบ่ นี่ นี่ นี่
หลัก
ถอนหลัก ถอนหลักครับพี่น้อง นี่
โอ้ หอมปูง
หอมโป่ง หอมโป่งนี่ครับ ว่าง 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 หอมโป่งนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยว ไปพุ่นนี่เป็น ไปยับไปหันไปทาง นี่ครับ มันๆ ครับผม พี่น้อง
จะหลักหลุดครับ
ฮะ หลักหลุด ถอนหลักไปเนาะ อย่าว่าอยู่หญ้าติง
นี่ครับ
นี่ มันๆ ครับพี่น้อง บ่วงเหลือประมาณ 10 หลังนี่ครับผม นี่ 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 แก้ว ไปครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ไปครับพี่น้อง บ่วงก็ใกล้เบิดแล้วครับผม อุ้ย ขาดครับผม อุ้ย ฮะ ขาด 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 อุ้ยตายตายตาย ขาดครับพี่น้อง เห็นตะลักครับนี่
เสียงห้องอยู่ด้วย
ลวดขาด กัดลวดขาด อุ้ย
ยันยังเข้า
ไปครับ ขาดครับบ่ได้ครับหลัง ตาโพดครับผม บ่ถือหลังนี้แล่นไปแล้วเห็นบ่ คิดแล่นไปนี่ตัวนี้ไม่เห็นบ่ ฮะ ว่ามันหนูนั่นแหละ ไปครับบ่วงก็ใกล้เบิดแล้วครับผม โอ้หลังนี่หูดซื่อๆครับ จอดจอดเห็นฮะ นี่ครับแรงนี่ นับเบิ่งเทนับเบิ่งได้จักแต้ม แรง นับเบิ่งเรียงๆกันไปเบิ่งนั่งลงดีๆ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยสิบบ่หูดเอาหูดจ้า <laughs> นี่ครับผม หนึ่งแต้มครับ สองแต้มครับพี่น้อง สาม สี่ หก โอ้หมานเลยแรง แปด โอ้หยะเลย สุดยอดเลยครับพี่น้อง จักแต้ม10
เก้า
10กับตัวหน่อย10แต้มครับพี่น้อง
10แต้ม
โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง10หางใหญ่ๆครับ นี่ นี่ครับนายพรานเฮา ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ พอได้เป็นกำลังใจที่เฮ็ดคลิป สู่พี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆครับผม จับขึ้นมาเบิดเนี่ย สองมือสองมือจังซั่นแหละ พี่น้องเบิ่ง10แต้ม10แต้มพอดีครับแรงนี่ มื้อเช้าก็สิบ่ได้มายามครับสิให้เพิ่นมายามคนเดียวครับพี่น้อง ผมเข้างานครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ